ฮัลโหล สวัสดีครับผม วันนี้เป็นวันที่สี่ของกิจกรรมคนโง่ในผลึก สำหรับสายฟรีนะ ผมก็เลยมา เพราะว่ามันจะเปิดตำนานในอดีต เราก็ลองเข้าไปดูกันว่ามันคืออะไร ไป อืมฮึอืมฮึคำอธิบายอะสรุปอันดับใน ยี่สิบสอง ชั่วโมง อ๋อ หมายถึงแต่ละวันแน่ๆเลย หมายถึงเราตีเนี่ย ใช่ไหม อ๋อ มันเป็นเหมือนหอคอยเว้ย ลงทีมได้แปดคน ทุกครั้งที่ท้าทายเริ่มจากหนึ่ง อ๋อ เป็นเหมือนหอคอย เป็นเหมือนครั้งที่แล้ว ก็คือการจัดทีมแปดคนนะ อืม เจาะเกาะ อ๋อ มีเลือกให้เหมือนกันเลย อ่า ผู้ชำนาญ รักษาการเตรียมจู่โจม เตรียมตัว ต้องชนะ อืม อ่ะ ลองดูกัน เจาะเกาะดิ กำแพงเหล็ก มีเหล็ก เจาะเกาะรักษาการ แม่นยำไปแล้วกันนะ ไป ลองดู จัดทีมแปดคน แบบนี้ต้อง ทีมแปดคนแบบนี้ยังไงก็ต้องมีน้องคนนี้ไป อึ๊บ <coughs> แล้วก็ต้องมีนี่ไป อึ๊บ อืมฮึ อืมฮึ ถ้าจะให้ดีเอานี่ไป ฮูลิน่าไปแทนตัวนี้ อ่ะ ลองดู support สามตัวนะ ไป ก็ไม่รู้นะอันเนี้ย คือมันเป็นเหมือนการปีนหอคอยนะครับผม สำหรับสายฟรีมาปีนกันได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผม เดี๋ยวให้ไปดูหนึ่ง win แล้วกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สรุปเลยนะครับผม สายฟรีก็คือแบบผมมาได้แค่ยี่สิบนะ ผ่านได้แค่ยี่สิบชั้น มันก็จะมีห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบนะครับผม ชั้นที่ยี่สิบห้าผมรับไม่ได้ ผมก็อ่ารับไปก่อน อ่าห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ ทั้งหมดมียี่สิบห้าชั้น สำหรับสายฟรีตัวที่แนะนำเลยก็คืออย่างน้อยๆก็ต้องมีถังซานอาวุธลับไปนะครับ ถ้าไม่มีถังซานอาวุธลับแล้วมันแล้วก็ต้องมีเจียจู คือ อ่าสาย support rank R เนี่ยครับผม เพราะว่า มันจะเด้งเลือดตลอด เวลาเริ่ม turn ของเจียจูมจะเด้งเลือดตลอด skill passive ของมัน อย่าง อ่า คีลมที่เอาไปเพราะ skill passive มันทำให้ฝ่ายตรงข้าม ได้รับ damage เพิ่มขึ้น แล้วก็ยังอ่า อะไรฮูเลน่าเอาไปคือมันจะติดสถานะเลือดไหลทำให้ได้รับ damage เพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนตัวอื่นก็ลองไปหากันเอาดู แต่แนะนำเลยก็คืออย่างน้อยๆก็ต้องมีถังซานอาวุธลับไปถ้า ถ้าไม่มีถังซานอาวุธลับไปสำหรับสายฟรีแย่บอกได้คำเดียว แย่แย่แย่เลย โอเคขอบคุณครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม